ครับกีตาร์ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Yamaha ครับรุ่น FG-730TB นะครับเป็นสี ไม่น่าเป็นสี Tobacco Sunburst นะครับสเปคตัวนี้ก็เป็นทรง Dreadnought นะครับสเปคเป็น all laminate ครับ top เป็น spruce นะครับ มีริ้วรอยรอยถลอกบ้างนะครับ แล้วก็มี binding รอบ sound hole กับขอบไม้หน้าสวยงามนะครับไม้หลัง นะครับ จำ ชื่อไม้ไม่ได้ครับ ลองดูในรายละเอียดดูนะครับ ก็มีริ้วรอยติดฝ้านะครับจางๆนะครับฝ้าจางๆมีริ้วรอยรอยถลอก ไม้ข้างบ้างนะครับ คอก็มีรอยถลอกบ้างครับ คอเป็นนาโต้ โลโก้เป็นแบบนี้นะครับ รูปนก fingerboard rosewood ครับ bridge rosewood สายใหม่เบอร์ 11 นะครับ touching อยู่มา 2.6 แล้ว 2.5 ได้ครับ เสียงใสดังกังวานดีครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้สำหรับ FG-730TB นะครับ ขอบคุณครับ